ถ้าผมจะบอกว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของอียิปต์โบราณ ไม่ใช่พีระมิด ไม่ใช่มัมมี่ แต่เป็นแผนผังโครงสร้างจิตใจมนุษย์ ที่พวกเขาสร้างขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน เออ มันอาจจะฟังดูแปลกๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่ล้ำหน้ากว่ายุคสมัยของเขาไปไกลมากจริง
ล้ำหน้าขนาดนั้นเลย
ๆ ค่ะ มันคือการมองลึกลงไปในสิ่งที่เรียกว่าตัวตน ที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะมากเลยสำหรับชาวอียิปต์นะคะ การทำมัมมี่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภารกิจที่ใหญ่กว่านั้น
อ๋อ ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
ไม่ใช่เลยค่ะ ความท้าทายที่แท้จริงคือการประกอบร่างของจิตวิญญาณ ที่เขาเชื่อว่ามันแตกสลายออกเป็นชิ้น ๆ ในวินาทีที่เราตาย
แตกสลายเป็นชิ้น ๆ เลยเหรอครับ เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต้องมาต่อกันใหม่อะไรแบบนั้นเหรอ
เหมือนจิ๊กซอว์จักรวาลเลยค่ะ พวกเขาเชื่อว่าตัวตนของเราประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆ อย่างน้อย ห้า ส่วนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ห้าส่วน
ใช่ค่ะ และพิธีกรรมหลังความตายทั้งหมดที่เราเคยได้ยินมา ก็คือกระบวนการในการรวบรวมและรักษาทุกชิ้นส่วนนั้นไว้ เพราะถ้าเอ่อถ้าชิ้นส่วนไหนหายไป
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นหมายถึงการตายครั้งที่สองค่ะ คือการดับสูญแบบสมบูรณ์ หายไปจากจักรวาลตลอดกาลเลย
โอเค นี่มันยิ่งใหญ่กว่าแค่เรื่องสวรรค์หรือนรกแล้วนะครับ งั้นเรามาลองไขปริศนาจิ๊กซอว์จักรวาลนี้กันดีกว่าว่า ห้า ชิ้นส่วนที่ว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มจากชิ้นที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด แต่กลับเป็นรากฐานของทุกอย่างเลย ชื่อของคนเรา
ค่ะ ส่วนแรกคือเรน หรือชื่อสำหรับชาวอียิปต์นะคะ ชื่อไม่ใช่แค่คำเรียกขานเฉยๆ
ครับ
แต่มันคือรหัสเฉพาะตัวของอัตลักษณ์เลย ตราบใดที่ชื่อของคุณยังถูกจดจำหรือจารึกไว้ ตัวตนของคุณก็จะยังคงอยู่ ไม่ว่าร่างกายจะสลายไปแล้วก็ตาม
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าแค่ชื่อหายไปตัวตนก็หายไปด้วยเลยเหรอครับ มันมันดูเปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ แค่มีคนมาสกัดชื่อเราออกจากหิน ตัวตนที่เป็นนิรันดร์ของเราก็หายวับไปเลยเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการจารึกชื่อ ถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับพวกเขา เราจะเห็นชื่อฟาโรห์หรือขุนนางถูกสลักไว้ทุกที่เลย
อ๋อ บนผนังวิหาร บนโลงศพ
ใช่ค่ะ บนเครื่องใช้ต่างๆด้วย มันคือการสร้างจุดสำรองข้อมูลของตัวตนเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และในทางกลับกัน การลงโทษที่รุนแรงที่สุดก็คือการลบชื่อศัตรูทิ้ง
เหมือนที่ฟาโรห์อาเคนาเตนโดน
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความพยายามที่จะลบตัวตนของเขาให้หายไปจากประวัติศาสตร์และจากชีวิตนิรันดร์เลยทีเดียว
โห การลบชื่อทิ้งนี่มันโหดร้ายกว่าที่คิดนะครับ แต่มันก็ยังเป็นเรื่องภายนอก มีอีกส่วนที่อยู่ข้างในตัวเราเลย และดูเหมือนจะเป็นตัวตัดสินชะตากรรมทั้งหมด นั่นก็คือหัวใจหรืออิบ
ถูกต้องค่ะ
ที่ต้องไปผ่านด่านอรหันต์อย่างการชั่งหัวใจใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าชื่อคืออัตลักษณ์ภายนอก อิบหรือหัวใจก็คือแก่นแท้ภายใน มันไม่ใช่แค่อวัยวะที่สูบฉีดเลือดนะคะ แต่เป็นศูนย์กลางของความคิด สติปัญญา และที่สำคัญที่สุดคือมโนธรรมค่ะ
มโนธรรม ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี
ใช่ค่ะ ที่คนคนหนึ่งสั่งสมมาทั้งชีวิต
แล้วไอเดียที่ว่าหัวใจจะถูกเอาไปชั่งน้ำหนักนี่มันยังไงนะครับ ผมว่านี่เป็นฉากที่คนจำได้มากที่สุดฉากหนึ่งของอียิปต์เลย
ในพิธีชั่งน้ำหนักหัวใจที่เกิดขึ้นในโลกหลังความตาย หัวใจของผู้ตายจะถูกนำไปวางบนตาชั่งฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งคือขนนนกของเทพีหมาอัด
มาอาจเลยครับทำไมต้องเป็นขนนนกมันมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความเบาบางมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะขนนนั้นเป็นตัวแทนของความจริง ความยุติธรรม และความบริสุทธิ์ที่แทบจะไร้น้ำหนักเลย ถ้าหัวใจของคุณบริสุทธิ์ ไม่ได้แบกรับความผิดบาปเอาไว้
ครับ
มันก็จะเบาเท่ากับขนนนก แล้วคุณก็จะผ่านการพิพากษาไปสู่แดนสุขาวดีได้
ค่า
แต่ถ้า
แต่ถ้ามันหนักกว่าล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตาชั่งมันเอียงผิดข้าง
ถ้าหัวใจหนักกว่าขนน เพราะเต็มไปด้วยบาป มันจะถูกโยนให้ปีศาจที่ชื่ออัมมิดกลืนกินทันทีเลยค่ะ
ปีศาจอมิตร
ใช่ค่ะ ที่มีหัวเป็นจระเข้ลำตัวเป็นสิงโตแล้วก็ท่อนหลังเป็นฮิปโป การถูกกลืนกินนี่แหละค่ะ คือการตายครั้งที่สองที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด
โห
นี่เป็นเหตุผลที่หัวใจเป็นอวัยวะชิ้นเดียวที่ถูกทิ้งไว้ในร่างมัมมี่ ในขณะที่อวัยวะอื่นถูกนำออกไปหมด เพราะมันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะใช้ในวันพิพากษา
เข้าใจเลย นี่คือการบอกว่าทุกการกระทำในชีวิตมีน้ำหนักของมันจริง ๆ โอเคครับ เรามีชื่อที่เป็นเหมือนป้ายทะเบียนตัวตน มีหัวใจที่เป็นเหมือนกล่องดำบันทึกกรรม แล้วชิ้นส่วนต่อไปล่ะครับ ผมได้ยินมาว่ามันเกี่ยวกับพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น
ค่ะ เรากำลังจะพูดถึง สอง องค์ประกอบที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุด เพราะมันเริ่มจะคล้ายกับแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่แล้ว นั่นคือคาและบาค่ะ
คากับบาสองคำนี้ได้ยินบ่อยมาก แต่มักจะสับสนกันตลอด มันต่างกันยังไงครับ
ให้นึกภาพแบบนี้นะคะ คาเนี่ยคือพลังชีวิตหรือแบตเตอรี่ที่ทำให้ร่างกายเราทำงาน
อ๋อ แบตเตอรี่
ใช่ค่ะ มันเป็นพลังงานสากลที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีเหมือนกัน เมื่อเราตายคาจะแยกออกจากร่าง แต่ยังคงต้องการพลังงานหล่อเลี้ยงอยู่
นั่นคือเหตุผลของเครื่องเซ่นไหว้
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่เป็นการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับคาในโลกวิญญาณโดยตรง
โอเค งั้นคาก็เหมือนพลังงานพื้นฐานที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ แต่แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราเป็นเราที่ทำให้ผมกับคุณแตกต่างกัน
นั่นแหละค่ะ คือหน้าที่ของบาร์ ถ้าคาคือแบตเตอรี่ บาร์ก็คือซอฟต์แวร์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา
อ๋อ
มันคือบุคลิกภาพ ความทรงจำ นิสัยใจคอ ทุกอย่างที่ประกอบกันเป็นปัจเจกบุคคล ชาวอียิปต์จินตนาการให้บาร์มีลักษณะเป็นนกหัวคน เพราะมันมีความสามารถพิเศษในการเคลื่อนที่ไปมาระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตายได้
น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าคาคือพลังชีวิตที่ต้องสถิตอยู่กับร่าง หรือสุสานเพื่อรอรับพลังงาน แต่บาที่เป็นบุคลิกของเรากลับโบยบินไปไหนมาไหนได้อิสระ
ถูกต้องค่ะ ในตอนกลางวัน บาจะบินออกจากสุสานไปท่องโลกภายนอก ไปรับแสงแดด รับอากาศบริสุทธิ์ แต่พอตกกลางคืน บามีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ต้องบินกลับมารวมร่างกับคาในสุสานให้ได้
แล้วทำไมการกลับมารวมกันนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
ตรงนี้แหละค่ะคือจุดที่น่าทึ่งมาก จากข้อมูลในบทความของปีเตอร์โนวักเขาเปรียบเทียบไว้น่าคิดว่ามันคล้ายกับแนวคิดเรื่องจิตสำนึกและจิตไร้สำนึกเลยค่ะ
โห จิตสำนึกกับจิตไร้สำนึกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คาที่สถิตอยู่กับร่างและเก็บพลังงานไว้ ก็เปรียบเหมือนจิตไร้สำนึก unconscious ที่เป็นคลังข้อมูลและพลังงานดิบมหาศาลของเรา
ครับ
ส่วนบาที่โบยบินไปมา มีตัวตน มีบุคลิก ก็เหมือนจิตสำนึก conscious ของเราที่ตื่นรู้และรับรู้โลกภายนอก
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย ชาวอียิปต์เชื่อว่าถ้าบาหรือจิตสำนึกของเรา แยกตัวออกจากคาที่เป็นคลังข้อมูลนานเกินไป
มันจะเริ่มสูญเสียความทรงจำและตัวตนไปเรื่อยๆ ค่ะ
เหมือนต้องกลับมาซิงค์ข้อมูลกันทุกคืน
ใช่เลยค่ะ การกลับมารวมกันทุกคืนจึงเป็นการซิงค์ข้อมูล เพื่อรักษาความเป็นตัวตนที่สมบูรณ์เอาไว้ มันสะท้อนแนวคิดที่ว่า จิตสำนึกของเราต้องการการเข้าถึงข้อมูลที่เก็บไว้ในส่วนลึก เพื่อให้ทำงานอย่างสมบูรณ์ ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อนี้ ตัวตนของเราก็จะเริ่มแตกสลายไป
เหลือเชื่อจริง ๆ ครับ นี่คือสิ่งที่คนเมื่อหลายพันปีก่อนคิดขึ้นมา เอาล่ะ เรามี สี่ ส่วนแล้วคือชื่อ หัวใจ พลังชีวิต และบุคลิกภาพ ยังเหลือชิ้นสุดท้ายที่ผมว่าลึกลับสุดๆเงา ทำไมแม้แต่เงาถึงเป็นส่วนประกอบสำคัญของตัวตนได้ด้วยครับ
ชูดหรือเงา เป็นส่วนที่ลึกและเป็นนามธรรมที่สุดค่ะ ชาวอียิปต์มองว่าเงาเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปทุกหนแห่ง มันจึงต้องบรรจุแก่นแท้บางอย่างของเราเอาไว้ด้วย
แล้วมันคือแก่นแท้อะไรครับ
บางครั้งชูดก็ถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของด้านมืด ความลับ หรือความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ในจิตใจ เป็นส่วนที่เราอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้ใครเห็นนะคะ
เหมือนเป็นด้านมืดของดวงจันทร์ในตัวเราที่ต้องมีอยู่เพื่อให้ตัวตนของเราสมบูรณ์
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ มันคือส่วนที่ทำให้เรามีมิติ มีความลึก และเช่นเดียวกับส่วนอื่น ๆ มันต้องถูกปกป้องและรักษาไว้ การสูญเสียเงาไปก็เท่ากับสูญเสียมิติที่สำคัญของความเป็นมนุษย์ไปเช่นกัน
เป็นอิบ คา บา และชูด ซึ่งหลังความตายมันจะกระจัดกระจายกันไปหมด เป้าหมายสูงสุดของพิธีกรรมทั้งหมด ก็คือการนำทุกชิ้นส่วนนี้กลับมารวมกันให้ได้ใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินคำว่าอัก มันคือเป้าหมายสุดท้ายนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ เป้าหมายสูงสุดของกระบวนการทั้งหมด หลังจากที่อิฟหรือหัวใจผ่านการพิพากษาแล้ว ก็คือการนำบา คือบุคลิก และคา คือพลังชีวิต กลับมารวมกันอย่างถาวรภายในร่างมัมมี่
แล้วพอมันรวมกันได้สำเร็จ
ค่ะ เมื่อการรวมตัวนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ มันจะก่อให้เกิดสภาวะใหม่ที่เรียกว่าอัคอัค
แล้วอักนี่คืออะไรครับ เป็นวิญญาณรูปแบบไหน
อัคคือสภาวะของตัวตนที่สมบูรณ์ หรือวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องสว่าง ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยรูปแบบทางกายภาพอีกต่อไป เป็นสภาวะอมตะที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในแดนสุขาวดีร่วมกับทวยเทพตลอดไปเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนการอัปเกรดไปอีกขั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ พิธีกรรมอย่างพิธีเปิดปาก ที่นักบวชจะใช้เครื่องมือไปแตะที่ปากและตาของมัมมี่ ก็คือการปลุกประสาทสัมผัสของร่างกายให้ตื่นขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับการกลับมาของบาและคา เพื่อการแปลงร่างเป็นอักนี่แหละค่ะ
คือการประกอบร่างจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้เสร็จสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
ยิ่งฟังก็ยิ่งทึ่งนะครับ เท่ากับว่าชาวอียิปต์มองเห็นโครงสร้างของจิตใจที่ซับซ้อน และมีหลายมิติแบบนี้มาตั้งแต่หลายพันปีก่อนแล้ว การมองตัวตนแบบเป็นองค์รวม ทั้งกายภาพ อัตลักษณ์ พลังงาน บุคลิกภาพ มโนธรรม
และแม้กระทั่งด้านมืด
ใช่ครับ มันคือโมเดลทางจิตวิทยาที่ละเอียดมาก
ละเอียดจนน่าขนลุกเลยค่ะ เพราะสิ่งที่ชาวอียิปต์โบราณเข้าใจผ่านปรัชญาและศาสนา มันกลับมีความคล้ายคลึงอย่างน่าประหลาด กับสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พยายามอธิบายผ่านการศึกษาการทำงานของสมองและพฤติกรรมมนุษย์
อย่างเรื่องจิตสำนึก จิตไร้สำนึกที่ว่าไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ทฤษฎีตัวตน self model ที่มองว่าตัวเราไม่ใช่สิ่งที่เป็นหนึ่งเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนของส่วนต่างๆ ที่ทำงานร่วมกัน
สรุปแล้วความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอียิปต์โบราณ จึงไม่ได้อยู่ที่แค่พีระมิดที่พวกเขาสร้างขึ้นจากหิน แต่คือการสร้างสถาปัตยกรรมแห่งจิตวิญญาณที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ
อืม พวกเขาไม่ได้แค่เตรียมตัวสำหรับความตายนะครับ แต่เหมือนกำลังพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างของความเป็นมนุษย์อย่างถึงแก่นแท้เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และมันก็ทิ้งบทเรียนและคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราในยุคนี้ ได้ขบคิดต่อนะครับ ในยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร สิ่งเร้าโซเชียลมีเดียที่ทำให้ตัวตนของเราถูกดึงให้กระจัดกระจายไปได้ง่ายๆ
ครับ
บางทีแนวคิดของชาวอียิปต์โบราณ อาจกำลังเตือนเราถึงบางอย่าง ว่าการรักษาสมดุลขององค์ประกอบต่างๆ ภายในตัวเรา ทั้งความคิด ความรู้สึก พลังงานและตัวตนที่แท้จริงของเรา มันสำคัญแค่ไหน เพื่อให้เรายังคงเป็นเราได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ